ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำถุงใต้ตาหรือริ้วรอยร่องลึก แนะนำครีมเซตนี้ค่ะ เป็นครีมที่คนไทยในต่างประเทศนิยมใช้กันเยอะมากๆ ใครที่ได้ใช้ต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าใช้แล้วดีจริง ใช้แล้วเห็นผลจริง เมื่อก่อนพึ่งก็เป็นคนที่มีฝ้ากระบริเวณโหนกแก้มและริ้วรอยตรงหางตา ตอนนี้พึ่งใช้ครีมเซตนี้มาครบ สาม เดือนแล้ว ฝ้ากระหาย ริ้วรอยตื้นขึ้น แถมผิวหน้าก็เด้งเรียบเนียนดูอมชมพู เพื่อนๆทักกันทุกคนเลยว่าผิวดีและดูเด็กลงมาก จนตอนนี้เพื่อนในกลุ่มไปซื้อครีมตัวนี้ใช้ตามกันทุกคนเลย ครีมตัวนี้เป็นนวัตกรรม Liposom หนึ่งเดียวในโลกที่สามารถซึมซับได้ลึกถึงเซลล์ผิวชั้นในสุด ฟื้นฟูได้ระดับ ดี เอ็น เอ ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงใน ยี่สิบแปด วันแรกที่ใช้ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าพึ่งแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ รับรองว่าผิวหน้าดีขึ้นแน่นอน และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีพร้อมของแถมให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะ รีบสั่งก่อนโปรโมชั่นจะหมดนะ